มันรู้เป็นคำศัพท์เป็นบางคำแต่หนูไม่รู้ว่าประโยคที่มันเชื่อมกันแล้วมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮะ อืม Oh my God, looks yummy.
สวัสดี
How much is a loaf of bread?
เออ ชิ้นใหญ่ราคาตามป้ายนี้ค่ะ
Okay, 25 baht, right?
Yes.
Okay, that's good. Looks yummy. Do you have any discounts today?
วันนี้เหรอคะ ขายได้ขายไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ
Ah, so how long does this bread stay fresh?
ประมาณ5 นาทีค่ะ ต่อเตา
So it stay fresh for 5 minutes.
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ Is this cake suitable for vegetarians?
170 170องศา
เอามาดูอีกสักข้อหนึ่งอ่ะ the last one, the last one แปลว่า
ข้อถัดไป
อ่า
เออ
นะคะผิดอีกแล้วค่ะ ข้อสุดท้าย What's the difference between these two types of bread?
ได้คือขนมปังเหรอ
Yes.
มันคล้ายๆกันแต่ว่าส่วนผสมมันก็จะต่างกันนิดหน่อยตรงขนมปังมันมีพวกยีสต์
อ่าโอเค so สมมติคำว่า ingredients พูดสิคะ
ingredient
ingredients
ingredient
เออ คุณไม่เข้าใจเมื่อกี้สักประโยคไหมเนี่ย ถามจริง
มันรู้เป็นคำศัพท์เป็นบางคำแต่หนูไม่รู้ว่าประโยคที่มันเชื่อมกันแล้วมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮะ อืม คุณพี่รู้ป่าวว่าเนี่ยกำลังถ่ายอยู่
ไม่รู้
ไม่รู้ เห็นกล้องนู้นปะ
เอาเหรออุ๊ย
<laughs>